สวัสดีค่ะ papapha นะคะ มาถึงคอลเลกชันสี white หรือว่าสีขาวของเรานั่นเอง เป็นสีที่พี่ภาชอบมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็แต่ละตัวมุ้งมิ้งน่ารักสุดๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแพทแพทซูสองตัวเลยนะคะ พี่ภาคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาเรามีแบบสองชิ้นอย่างเงี้ย พี่ภาเข้าใจการ test ละ เหมือนกับว่าบางทีพี่ภาอยากได้ตัวอื่น แล้วก็แต่เรามีสองตัวเพราะเราได้มาจากซองสุ่มนึกออกไหมพี่ภาอาจจะแบบปล่อย test อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนมันมีซ้ำหลายตัวมากๆ แล้วก็ยังอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะ กล่องไม่ใช่ <laughs> ถุงก็ยังอยู่ในสภาพดี อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ จริงๆก็กลัวจะยุ่งยากอ่ะ กลัวจะเหมือนแบบเป็นภาระของคนอื่น <laughs> โอเค ถ้ายังไงเรามาบีบตัวแรกกันเลย ตัวนี้นะ บีบสองตัวเลย อู้ เวอร์วังอลังการ สีขาวน่ารักอ่ะ แล้วก็บีบทีละตัวนะคะ ดูสิ <gasps> น่ารักเนาะ ข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ ก็เหมือนกันเดะๆอะเนาะ <laughs> ต้องบีบให้ดูอย่างนี้ โอ้โอ น่ารักดี นี่ โอเค น่ารักเนาะ ตัวต่อไปค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็นเต้าหู้สีขาวนะคะ ของ เต้าหู้สีขาวนะคะ น่ารักมากเลย ดูสิ นุ่มนะคะ สโลว์แล้วก็นุ่มด้วย แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห นุ่มสโลว์ อันต่อไปนะคะ แพนด้าเอก เอกอีเอกเอก <laughs> แพนด้าเอกนะคะ ฟิน สโลว์มาก สโลว์ไม่คืนเลย ดูสิ เหมือนเป็นรอยเล็บเลยนะ แต่ไม่ใช่นะคะ พยายามจะบีบไม่ลงเล็บนะ พยายามจะบีบแบบเอาตรงนี้ลงอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเล็บเริ่มยาวแล้ว ทาดา โอ้สโล ตัวนี้น่ารักนะพี่ภาชอบ เพราะว่า มันกลมๆเหมือนพี่ภาดี <laughs> ชอบมันน่ารักมันกลมๆดี อันต่อไปนะคะ เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ที่พี่ภาทำเองค่ะ สีขาว สโลนะคะ อันนี้ทำตอนแรกๆเลยนะคะ เป็นทำมาจากน้ำยาทำสกุชชี่นะคะ โอ้โอ้หน้าบัง ได้ยัง โอเค โอเค โอ้ยน่ารัก น่ารัก ทำมาหลายอัน เวลาไปออกบูธทีเอาไปโชว์ทีเด็กก็ขอเหอะนะพี่ภา <laughs> เราก็อดใจอ่อนไม่ได้นะ ต้องให้นะ เป็นซาลาเปาหมูค่ะ ตัวนี้ไม่ได้แกะออกจากซองนะ เพราะว่าสีขาวอะกลัวมันจะดำ ยังเอาไว้อย่างนี้อยู่เนาะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะสโลว์อยู่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีรูอยู่นะ เราต้องเปิดรูเผื่อว่าจะคิดว่ามันสโลว์เพราะใส่ซองหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะ อันนี้อันละยี่สิบบาทเองนะ ก็สโลว์อะเวอร์วังนะคะ อันนี้เลย กวักแมวกวัก นำโชคของฟิลฟิล์มนะคะ Happy Channel ตัวสีขาวเนี่ย slow กว่าทุกตัวเลยนะคะ ดูนะ slow สุดๆ เป็นคอลเลกชันที่พี่พาเก็บ ส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นของยูทูบเบอร์แบบคนดังอะไรเงี้ย พี่พาจะเก็บไว้นะ เพราะว่านานๆเขาจะทำทีค่ะ จะไม่ออกทำบ่อยๆ เหมือนแบบร้านค้าอะไรเงี้ย ก็เลยจำเป็นต้องเก็บเนาะ นี่ slow มาก ดูดิไม่ขึ้นเลย โอ้ยสวย น่ารัก เขาชอบตรงคาดแดงเนี่ย มันแบบตัดกันแล้วก็เข้ากันเข้ากัน อันนี้นะคะเป็นนมที่พี่พาทำเองนะคะ บีบเลย กล่องนมนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะลงสีหนามาก ลงหนามากเลยนะ แล้วก็ตัดเรียบด้วย มันก็เลยเหมือนเป็นเรียบๆหน่อยเนาะอันนี้ ปกติตัดแล้วจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ สโลนะคะ น่ารักดี อันต่อไปนะคะเป็นซาลาเปาชวานะคะ ที่พี่พาเอาไปแช่แข็งนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่นี่ลายเส้นเขาก็ยังอยู่นะ ดูเป็นไง เจ๋งไหมเจ๊พา ทรัพยากรธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ <laughs> โอเค อันต่อไปนะคะ เป็นอันเล็กค่ะ ทำไมมีสองอันไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าอีกอันมันสีอะไร สีเนี้ยขาวนะ แต่สีนี้มันเหมือนจะเป็นสีออกฟ้าๆ ทำไมพี่พามีสองอัน สงสัยจะซ้ำล่ะ นี่แหละซ้ำ อันนี้ใหม่กว่า อันนี้ดำกว่านะคะ ซ้ำสองอัน มาจากกล่องสุ่มนี่แหละ น่าจะใช่นะ เริ่มมีเยอะเริ่มซ้ำแล้วนะ <laughs> ปกติมีน้อยนะไม่ซ้ำ จับมากี่กล่องก็ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ พอมีเยอะซ้ำเลยนะ อันนี้เค้กนะคะ เป็นอีกตัวที่พี่พาชอบเหมือนกัน เพราะว่าชีใหญ่วิบบึ้มเลย วิบบึ้ม วิบบึ้ม วิบแบม ดูหัวสตรอเบอรี่ ดูสิ โอ้โออีกด้านหนึ่งนะคะ บีบอีกด้านหนึ่งชอบเนาะ slow คือ slow ประมาณนี้กำลังดีนะ เราจะเห็นการคืนตัวของเขาค่ะ แต่ถ้า slow มากไปกว่านี้มันจะรอนานมากๆเลย แต่ถ้าเราบีบเล่นคนเดียวแบบเพลินๆมืออะ slow เยอะๆก็ดีนะ คือ มันยังไม่ขึ้นแล้วก็บีบบีบไปเล่นเรื่อยๆอะพี่พาก็สังเกตตัวเองนะ แบบไปสังเกตว่าเออก็บีบตลอดเวลาเลยนะ <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะนี่เลยนะคะ ขนมปังแผ่นไอบูมค่ะ ดูนะคะ slow มากอันนี้ สวยด้วย เนื้อดีมาก นุ่มนิ่ม ดีสุดๆค่ะ พี่พาชอบ มันโหหอม อันนี้เป็นกลิ่นวานิลาเหมือน น้ำลายไหลเลยอะ ขนมใบเตยนึกออกไหมที่เขาทำร้อนๆอ่ะ อ่า จิ้มนมอ่ะแม่จิ้มใบเตยอ่ะ นั่นแหละ <laughs> หอมกลิ่นนั้นเลยคล้ายๆกลิ่นใบเตยเนาะดูสิสโลเวอร์วัง ชอบ อันนี้ก็ถือว่าชอบอีกอันนึงเนาะชอบมากไปนะคะอันนี้เป็นหมั่นโถนะคะหมั่นโถเล็กๆไม่ใหญ่ สโลนิดเดียว แต่ว่าสีขาวเนาะพี่ภาก็ชอบนะคะเก็บเอาไว้อยู่ เหมือนว่ารูปแบบมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเจ๊ก็ชอบเก็บอันนี้เป็นซาลาเปาอีกอันหนึ่งนะเท่ากับมีใหญ่มีกลางแล้วก็มีเล็กนะคะ มีครบเลยนะคะน่ารักดีเวลาเขาอยู่ด้วยกัน นี่อุ้ยเจ๊ชอบขาวมากตัวเนี้ยเพราะว่าเอาใส่กล่องตลอดไม่เล่น <laughs> ไม่กล้าเล่นกลัวมันดำนะแจ๊ะนะแจ๊ะ กลัวดำจริงๆพูดเลยกลัวดำ กลัวเสียหายหลายแสน บีบให้ดูแค่นี้แหละก็ไม่เล่นเล่นอันอื่นเพราะว่าอันนี้มันสีขาวถูกไหมเล่นอันที่มันแบบสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะมาร์ชเมโล่ค่ะสีขาว สโลมาหูกล้องซูมแบบงงเลย งงเด้งงเด้เลย
Okay.
มาร์ชเมโล่ ที ทีแลด้วยนะ อ่ะหอมด้วยนะอดม เลิศนะคะคิดได้ยังไงถึงจะเล็กก็เล็กพริกขี้หนูอีกแล้วนะคะดูอ่ะค่ะซาลาเปาหน้าหมูค่ะ
Okay.
ตรงนี้เป็นขุขุขะขะพี่ภาชอบนะคะ อันนี้แพงเหมือนกันนะสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบนะแพงเหมือนกันเนาะเห็นไหมล่ะพี่ภาถึงบอกว่ามันมีหน้าแบบ ซาลาเปายี่สิบบาทอย่างเงี้ย แต่มันก็คนละหน้าปะพี่ภา ดูดิแต่มันน่ารักอะอะไรที่เป็นหมูหมูแพนด้าแพนด้าอย่างเงี้ย ชอบชอบ ชอบเจ๊ชอบ น่ารัก อันนี้เป็นแพนด้าเล็กนะคะซาลาเปาแพนด้าเล็กคือเนื่องจากมัน slow ไงตอนแรกๆอ่ะอันนี้คือเขามารุ่นแรกๆเลยนึกออกไหมที่เป็นราคาถูกแล้วเราหาซื้อได้ง่ายอ่ะตอนนั้นยังไม่ค่อยมีเลยนะสกุชชี่มาอันเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ค่อย slow เพราะฉะนั้น มีก็จะเก็บไว้เลยนะ <laughs> ชอบนี่เป็นอีกอันซาลาเปาอีกอันหนึ่งเป็นคนละหน้านะนี่เป็นหน้ากระต่ายค่ะ ค่อนข้างที่จะ slow คืนช้าหน่อยอันนี้ไม่ค่อยได้เปิดถุงเนาะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มดูสิ อันนี้นะคะแมวน้ำแลมาก แลมากอะไรมากแล้วน่ารักมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุงปรุงปุงปุงปรุงปุงปุง บีบนิดนึงนะคะ เอาใจวัยรุ่นนิดนึง แต่ว่าไม่ค่อย slow เท่าไหร่เลยอะเอ้ยทำไมมันไม่ค่อย slow อ่ะเฮ้ยตอนมาตอนแรกมัน slow กว่านี้นะ เอ๊ยยังไงเนี่ยเจ๊พาโดนสลับร่างสร้างรักหรือเปล่าเด็กชอบมันเล่นนะแต่พี่ภาไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นี่อันนี้ก็เป็นโดนัทนะคะสีขาว น่ารักดีนะคะ บีบเลย
Man, he played eight, he played knick-knack
บีบอีกฝั่งหนึ่งดูเนาะ
paddywhack, give a
โอ้โอ
this old man came rolling.
โอ้โอ สุดยอด นี่เลยค่ะสโนวี่กางเกงเขียว <laughs> สโนวี่กางเกงเขียว หน้าเหลืองมงแดง มองเหลือง โอเค
Okay.
จมูก จมูกเหลืองกับมงเหลืองนะ ไม่ไม่มีสีแดงนะคะพี่ภาในนี้ไม่มีสีแดงนะคะ ไม่นะคะพี่ภา เฮ้ย ดูดิทะเดดำทะเดดำกระต่ายแพนเค้กนั่นเอง สีขาวนะคะ น่ารักสุดแล้ว อันนี้ก็ชอบ อันนั้นก็ชอบ แต่ถ้าจะให้เลือกแบบชอบที่สุดสิบอันนี้ยังคิดไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวขอใช้เวลาก่อน คิดให้ออกเลย เอาแบบความรู้สึกส่วนตัวนะ เราไม่เอาอันอื่นนำนะ เราไม่เอาคนอื่นนำ แบบชอบส่วนตัวเลยจริงๆเนาะ อุ้ย ฟินนะ หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้เราได้อะไรและกี่ชิ้น
Two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack.
วันนี้เราได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นค่ะ น่ารักทุกชิ้นเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอลเลกชันสีขาวน้องๆชอบเหมือนพี่ภากันไหมคะ แล้วก็แกะน่ารักเนาะ <laughs> ยังไงเจอกันคลิปหน้าอีกแน่นอนโอเคเรียบร้อยเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick.